เดี๋ยวไปเริ่มกันเทการแถลงค่ะกรณีย้ายหมอสุภัทรค่ะยืนยันไม่เกี่ยวกับการเมืองนะคะ ซึ่งสาธารณสุขจังหวัดสงขลาค่ะเขาก็ได้แถลงการกรณีย้ายหมอสุภัทรยืนยันไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองขณะที่นายแพทย์มัดผู้อำนวยการคนใหม่ค่ะก็มั่นใจว่าพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่พร้อมกับสานต่อการทำงานให้ต่อเนื่องและการไร้รอยต่อค่ะ วันแรกว่านี้นะคะนายแพทย์สวัสดิ์อภิวัจนีวงศ์ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ 12 พร้อมด้วยนายแพทย์สงกรานต์ไม้ชุ่มนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสงขลาและก็นายแพทย์มัดหิมเหมผู้ได้รับคัดเลือกให้เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลจะนะรวมกันแถลงกรณีย้ายหมอสุภัทร หาสุวรรณกิจไปรับตำแหน่งผอ.โรงพยาบาลสบายอยจนกลายเป็นประเด็นร้อนทั้งในวงการสาธารณสุขและก็ถูกนำไปเชื่อมโยงกับการเรื่องการเมืองด้วยนะคะเรื่องนี้ค่ะผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ 12 ก็เลยได้จัดให้มีการแถลงต่อสื่อมวลชนค่ะกรณีดังกล่าวว่าตามที่มีข่าวการโยกย้ายนายแพทย์สุภัทรให้ไปดำรงตำแหน่งผอ.โรงพยาบาลสบายอยนั่นนะคะเนื่องจากว่าตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลสบายอยเนี่ยวางลงและก็ไม่มีผู้ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการตั้งแต่วันที่ 15 ธันวาคม 2565 ก็เลยต้องดำเนินการค่ะให้มีผู้บริหารไปดำรงตำแหน่งโดยมีการเปิดรับสมัครแล้วค่ะตั้งแต่วันที่ 6 ถึง 18 มกราคม 2566 แต่ว่าปรากฏว่าไม่มีใครไปสมัครนะคะดังนั้นเพื่อไม่ให้เกิดอุปสรรคในการบริหารราชการของโรงพยาบาลสบายอยก็เลยจำเป็นต้องมีการคัดเลือกผู้ที่เหมาะสมผ่านคณะกรรมการคัดเลือกของเขตสุขภาพที่ 12 ที่มีผู้ตรวจราชการเป็นประธานแล้วก็คณะกรรมการรวมกันพิจารณาค่ะ
โดยคัดเลือกให้นายแพทย์สุภัทร หาสุวรรณกิจซึ่งเป็นผู้มีประสบการณ์สูงและก็มีความสามารถดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลสบายอยและคัดเลือกให้นายแพทย์มัดหิมเหมนายแพทย์เชี่ยวชาญเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลจะนะแทนนะครับพันบือก็ตามยืนยันว่าการโยกย้ายตำแหน่งดังกล่าวเป็นการบริหารจัดการภายในเพื่อหาผู้ที่มีคุณสมบัติและความเหมาะสมแทนตำแหน่งที่ว่างยืนยันว่าไม่ได้เป็นการโยกย้ายนอกฤดูกาลและไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองทั้งสิ้นครับ
แล้วว่าก็ได้มีการยืนยันแล้วนะคะเดี๋ยวลองฟังเสียงเลยค่ะ
ว่าเป็นผู้ที่มี ประสบการณ์สูงมีความสามารถและมีความเหมาะสม และอยู่ในพื้นที่ของ4อำเภอของจังหวัดสงขลานะครับอยู่ในถือว่าอยู่ในพื้นที่ที่เป็นระดับเดียวกันนะครับก็ได้และต่อมาก็ ในช่วงเวลาเดียวกันก็ได้คัดเลือกนายแพทย์หมัดหิมเหมนะครับตำแหน่งนายแพทย์เชี่ยวชาญให้เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลจะนะนะครับ ซึ่งต้องยืนยันนะครับว่า ในการคัดเลือกครั้งนี้เป็นการบริหารงานของบริหารจัดการภายในจังหวัดสงขลาและเป็นของกระทรวงสาธารณสุขไม่เกี่ยวกับการเมืองหรือบุคคลภายนอกเข้ามาแทรกแซงแต่อย่างใดนะครับ
ด้านนายแพทย์มัดหิมเหมยืนยันว่าส่วนตัวมีความพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลจะนะนะครับ เนื่องจากเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่มายาวนานกว่า 20 ปี มีความเข้าใจในบริบทขององค์กรทำงานเคียงคู่กับนายแพทย์สุภัทรโดยหน้าที่รองผู้อำนวยการโรงพยาบาล ขณะเดียวกันครับยังทำหน้าที่เป็นหมอดูแลรักษาคนไข้ในพื้นที่มาโดยตลอด จากเดิมที่เคยมีแพทย์เพียงแค่3คน จนปัจจุบันมีแพทย์ถึง 22 คน ซึ่งการได้รับตำแหน่งผู้อำนวยการในครั้งนี้ ตัวเองก็มองว่าถือว่าเป็นโอกาสและก็ความโชคดี ที่ได้ขึ้นเป็นผู้บริหารสูงสุดขององค์กรด้วยครับ
ขณะเดียวกันนะคะก็ยังตั้งใจที่จะพัฒนายกระดับโรงพยาบาลจะนะทางการปรับให้มีศูนย์ฟอกไตเพิ่มห้องพิเศษ ขยายให้มีห้อง ICU พร้อมห้องผ่าตัดเพื่อให้ครอบคลุมการให้บริการทางการแพทย์ที่ครบวงจรให้กับพี่น้องชาวอำเภอจะนะแล้วก็ใกล้เคียง พร้อมกับจะสานต่อการส่งมอบงานจากนายแพทย์สุภัทรเพื่อให้การดำเนินงานมีความต่อเนื่องและก็ไร้รอยต่อค่ะ ก็เป็นการเป็นเสียงยืนยันนะคะที่นายแพทย์มหามัตราเราฟังเสียงของนายแพทย์ดูค่ะ
นะครับในการทำงานที่โรงพยาบาลจะนะ ผมได้ทำงานมาตั้งแต่ปี 2540 ไม่มีปัญหาเรื่องการส่งงานนะครับเราแทบจะไม่ต้องส่งงานกันมากมาย เนื่องจากว่าเราได้ส่งงานกันมาได้ทำงานร่วมกันมาตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นการทำงาน จะไม่มีปัญหาเรื่องรอยต่อนะครับ เราพร้อมที่ทำหน้าที่ได้ต่อไป
ก็ยืนยันนะคะทางสาธารณสุขจังหวัดสงขลาเขาก็ยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองค่ะคณะเทนายแพทย์มัดนะคะเหล็กเดียวเนี่ยผู้อำนวยการคนไม้เขาก็พร้อมที่จะทำหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถค่ะ
ครับ